Sing, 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 sing.
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ skin ใหม่ Allain ก็ได้มาแจกฟรีไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับผมขวามือล่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมารับครับผมมาไปรับกันเลยดีกว่า นี่ skin ใหม่ Allain Auto Archon อีกเช่นเดิมนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนนี้ก็คือรูนไอเทมพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้ผมก็ตามภาพนี้เนาะส่วน rune ผมใช้เป็น rune อัตราคีนะก็คือจะเป็น rate spirit แล้วก็ stat 10นะแล้วก็เป็น flicker นะผมก็ใส่มาเพื่อแบบว่าถ้าติดคีได้ก็ดีกะว่าจะได้เป็นสายแบบ full tank นะอันนี้คือ full tank นะแต่แค่จะเพิ่มทารอนเข้ามานะให้แบบ trade ได้ง่ายขึ้นนะส่วนอันนี้ก็เป็นสายโรมมิ่งก็แล้วแต่คนชอบนะก็ rune ก็เป็นพวก rune tank ปกติเลยเนาะอันนี้ก็สายฟาร์มแต่ปกติผมจะเล่นสายนี้เป็นหลักนะก็คือสายตีดาบแรงเพียวๆเลยเนี่ยคือตีปั๊บการันตีว่าคุณ damage แรงแน่นอนแต่ตัวคุณก็จะบางเช่นเดิมนะก็เลยแบบว่าลองไปเล่นเซตแทงดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการมาบอก rune ไอเทมพลังแฝงนะผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe เพื่อใจคนทำคลิปด้วยครับผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเชิญรับชมผมไปดูกันดีกว่า ไปอันเลนสาย damage แรงเวอร์ กุญแจยีน่า โอ้โหยีน่าอาดูอินเซฟิล่าเทวนาดโอ้โหแต่ที่แน่ก็คือผมต้องมีทารอนแน่ๆทารอนกับเคียและนอกนั้นผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะไอ อาจจะเอามาแท้งประมาณสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยแต่3ชิ้นน่ะก็จะมีไอ้นี่ไอ้คีกับทารอนนะนี่น่าต้องมีคีกับทารอนนะผมจะเล่นเซตนี้ส่วนอีก3เซตที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของตัดเลือดก่อสะท้อนแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ยินดีต้อนรับสู่ Rov กลับไปกันบ้านก่อน ช่วยดู
อันเลน สู้ยีน่าตรงๆได้ โอ้โห เอรันดวยมา ไปละจ้า
สักวันหนึ่ง ต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไปละ โอ้โห
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ข้างบนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ของฉันมันเปล่งประกาย
Sing, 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 sing.
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ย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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยยิงใส่มาเลย
ข้างบนนี้
Your tower has been destroyed.
ลุยแล้วนะ
Nice assist.
ลุยแล้วนะ ย่า
Bloodbath.
ฮ่า
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด Your team has destroyed a tower.
Sing, sing, sing. Sing, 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 sing.
นี่แหละ
Sing, sing, sing.
มาแน่จะไปไหนเรา
ข้างบนนี้
มาละ เอาเลยครับ จบได้จบเลยครับ โอเค
ข้าจะอาบเจ้าให้คว่ำจนไม่คิดจะกลับมาต่อสู้อีกเลย
ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวว่าจะเพียงเท่านี้นะสำหรับการมารีวิวสกินใหม่ Allain นะผมก็ประมาณนี้เนาะ
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้
ก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับการมารีวิวสกินใหม่ของ Allain นะผม Auto Archon อีกเช่นเคยนะผม เนื่องจากว่าเป็นตัวละครสกินฟรีนะผมก็สามารถรับได้นะผมตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 2 นะผม2ไม่ก็3นี่แหละนะผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมค่อยเคลียร์อีกทีนึงแล้วกันเนาะก็เป็นสกินฟรีที่คนที่เป็น main Allain ควรมีนะผมก็เป็นสกินฟรีมีเอฟเฟกต์สวยด้วยนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการมารีวิวสกินใหม่ของ Allain นะผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe เพื่อแจกคนตามคลิปนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ